แม่ขอถ่ายทรงผมน้องหน่อยได้ไหมคะ ขอดูข้างหลังได้ไหมคะ หมุนให้คุณแม่ดูได้ไหมคะ โอ้ยมันมีชั้นเชิงจริงๆเลย
อ่ะอ้ำอันนี้อ้ำของจริงแล้ว น้องเกลหม่ำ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 เก่งมาก <laughs> ไม่กินแล้วเหรอน้องเกลหม่ำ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 เกลว่าย
น่าจะหิวอะ หิวเหรอนี่ดังมันดัง
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อยู่ตรงไหนมันไม่อยู่ตรงนี้นะ
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
แม่
<laughs>